ครับสวัสดีครับ เอ่อวันนี้ก็มาไลฟ์นะครับ แล้วก็ เอ่อเอาไอเดียในการลงทุน มาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้เอาไป ใช้ในการลงทุนเพื่อที่จะสร้างพอร์ตหุ้นการลงทุนในระยะยาวเพื่อรับผลแทนผมตอบผลตอบแทนในระยะยาวอย่างต่อเนื่องนะครับ เอ่อซึ่งอย่างที่ผมเคยได้ทำคลิปไปแล้ว คลิปหนึ่งก็คือเรื่องของการแนะนำการใช้แอป Dime นะครับ ที่สามารถที่จะลงทุนในหุ้นอเมริกาได้ อย่างสะดวกสบายมากกว่าเมื่อก่อนค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพียงแค่ ลงทุนเพียงแค่ขั้นต่ำห้าสิบบาทนะครับ ก็เลยจากจากที่ผมเองได้ มีการลงทุนหุ้นอเมริกา มาระยะหนึ่งนะครับ ก็พบว่า ค่อนข้างที่จะ มีผลตอบแทนที่น่าน่าพอใจนะครับ แล้วก็ ก็เลยทำเป็นไอเดียมาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ลองเอาไปใช้ ในการลงทุนในหุ้นอเมริกาเพื่อที่จะสร้างผลตอบแทนในระยะยาวอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ไอเดียในการลงทุนหุ้นอเมริกาเป็นยังไงนะครับ ครับ เรามาปูพื้นฐานกันก่อนนะครับ ก็คือหุ้นเนี่ย หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าหุ้นมันคืออะไรนะครับ หุ้นเนี่ยก็คือแหล่งสะสมมูลค่าของการดำเนินการของบริษัทนั้นๆที่เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์ไทย ตลาดหลักทรัพย์ ญี่ปุ่น ตลาดหลักทรัพย์ ไต้หวัน หรือตลาดทรัพย์ที่อเมริกาที่นิวยอร์กนะครับ ซึ่ง ราคาของหุ้นแต่ละ บริษัทเนี่ย ก็จะมีการตี ค่าออกมา ตามผลการดำเนินงานตามปัจจัยต่างๆที่ บริษัทนั้นได้ สร้างหรือว่าก่อตั้งบริษัทมานะครับ มูลค่าหุ้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการบริหารงานของ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ระดับต่างๆนะครับ แล้วก็นวัตกรรมที่เกิดขึ้น จากสินค้าและบริการที่บริษัทนั้นๆพัฒนาขึ้นมา และก็จำนวนลูกค้าขนาดตลาดนะครับ และมีการปัจและมีปัจจัยอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เอ่อซึ่ง แล้วทำไมล่ะ ทำไมเราจะต้องลงทุนในหุ้นนะครับ หุ้นเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยหุ้นเนี่ยก็จะเป็น สินทรัพย์ที่สามารถที่จะ เอาชนะเงินเฟ้อได้ เนื่องจากหุ้น มันคือแหล่งสะสมมูลค่าของ เอ่อที่บริษัทนั้นๆ สะสมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของพนักงาน หรือการทำการตลาด หรือว่านวัตกรรมที่บริษัทนั้นได้ทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปูพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ว่าทำไม ถึง หุ้นมันคืออะไร แล้วทำไมถึงจะต้องลงทุนในหุ้นนะครับ เอ่อ เดี๋ยวในลำดับถัดไปเดี๋ยวมาดูนะครับ แล้ว เรามีไอเดียอะไรที่ เอ่อ จะเอาเงินลงทุนของเราเนี่ยไปลงทุนในหุ้นอเมริกา เพื่อที่จะ ได้รับผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอ มี สามแนวทางนะครับ ก็คือ หนึ่ง เราจะสะสม จำนวนหุ้นหลายๆตัวเนี่ยให้มากพอเพื่อที่จะได้รับเงินปันผล จากหุ้นที่ อเมริกานะครับ เพราะหุ้นอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการปันผล อย่างสม่ำเสมอ หุ้นหลายๆตัวที่เป็นหุ้นที่ดีนะครับ มีการปันผล ตั้งแต่หนึ่งเดือนเป็นรายเดือนเลยนะครับ ก็คือ ปันผลทุกเดือนเลย ตลอดต่อเนื่องทั้งปีนะครับ แล้วปันผลมาอย่างยาวนานไม่ได้เป็นการปันผล แค่ระยะสั้นๆแล้ว มีการปันผลบ้างไม่ปันผลบ้าง แต่ หุ้นที่ถ้าเกิดเราไปคัดเลือกหุ้นในอเมริกาจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีการปันผลอย่างต่อเนื่อง ส่วน บริษัทส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะปันผล อย่างน้อยๆเนี่ย ไตรมาสละหนึ่งครั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสะสมหุ้นหรือว่าซื้อหุ้นหลายๆตัวเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะได้รับผลตอบแทนออกมาในรูปแบบของเงินปันผลเนี่ยอย่างต่อเนื่องทุกเดือน แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะ ใช้เป็น passive income ในการที่ดูแล เราในวัยเกษียณหรือว่าหลังจากที่เรา เลิกจากการทำงานประจำนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นไอเดียที่หนึ่งนะครับ สอง การสะสมหุ้นปันผลเนี่ยเราจะสะสม ด้วยวิธีการ ดี ซี เอ แต่วิธีการ ดี ซี เอ เนี่ยเราจะต้องมี มีเทคนิคในการ ดี ซี เอ ที่ ทำให้เราสามารถทำ ทำให้เราสามารถที่จะได้ไอตัว ราคาที่เหมาะสมและก็ราคาต้นทุนในการซื้อหุ้นเนี่ยไม่สูงมากนักนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเทคนิคนำมาเสนอหรือว่านำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้นำไปใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการดูกราฟนะครับ แล้วก็การใช้เครื่องมือในเว็บไซต์ TradingView นะครับ แล้วก็ไอเดียที่สามนะครับ เราก็จะสะสมหุ้น อันเนี้ยเราเราเราก็ซื้อเอ่อเก็บหุ้นเติบโตนะครับ เอ่อเพราะว่าหุ้นในอเมริกาเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ ก็คือหุ้นปันผล และก็หุ้นเติบโต เอ่อหุ้นเติบโตเนี่ยจะไม่ไม่เน้นการปันผล เอ่อจะเน้นเรื่องของราคาที่ปรับตัวสูงขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเป็นลักษณะของ capital gain นะครับ เอ่อส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทจะเป็นบริษัทเทคหรือว่าบริษัทที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการเติบโต อันนี้แหละเราก็ สะสมเพื่อที่จะ ขายทำกำไรใน ในระยะที่ มี ราคาส่วนต่างราคาที่ มากพอนะครับ อันนี้ก็จะต้องอาศัยการดูกราฟดูเทคนิคทางกราฟนะครับ มาช่วยในการ ซื้อการขายนะครับ โอเค แล้วเราทำไมจะต้องไปลงทุนในหุ้นอเมริกาล่ะ หุ้นไทย หุ้นเวียดนาม หุ้นสิงคโปร์ หุ้นมาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือว่า ญี่ปุ่นเนี่ย ทำไมไม่สนใจตรงนั้นล่ะ ไอเดียที่ผมนำนำมาเสนอและ ได้ทดลองหรือว่าได้ศึกษา บริษัท หรือว่าหุ้นที่อยู่ในตลาดอเมริกาเนี่ย พบว่า ปัจจัยเหล่านี้นะครับ หกปัจ ห้าปัจจัยนี้ เป็นปัจจัยที่ เราควรที่จะไปลงทุนในหุ้นอเมริกาเพื่อที่จะสะสม หุ้นหรือว่า ขยายขนาดของพอร์ตเพื่อที่จะสะสมไว้เพื่อที่จะรองรับการ การเกษียณ อายุหรือว่าเลิกจากการ ทำงานประจำและมี passive income เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปัจจัยแรกก็คือ หนึ่ง บริษัทในอเมริกาเนี่ย ที่มีหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมี ซึ่งซึ่งเป็นหุ้นที่ดีนะฮะ เราจะต้องคัดเลือกหุ้นที่ดีและหุ้นเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะมีนวัตกรรม ทางด้านสินค้าและบริการอย่าง แล้วก็คิดค้นนวัตกรรมออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สอง ทำการตลาดทั่วโลกนะครับ บริษัทเหล่านี้สามารถที่จะเอาสินค้าไปทำตลาดหรือว่าไปขาย ได้ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะ ในตลาดอเมริกาเท่านั้นนะครับ และก็มีเงินมีการปันผล ให้กับผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอ อย่างที่ผมบอกไปก็คือ บางบริษัทปันผลออกมาทุกเดือน บางบริษัทปันผลออกมาทุกทุกไตรมาสและ มีการขึ้นเปอร์เซ็นต์ เงินปันผล เกือบจะทุกปีนะครับ อันนี้เราจะต้องคัดเลือก หุ้นเหล่านี้ออกมา เพื่อที่จะเราสาสามารถสะสมแล้วก็สามารถที่จะสร้างเป็น passive income ในลักษณะของเงินปันผลได้นะครับ ปัจจัยที่สี่ หุ้นในตลาดหลักทรัพย์อเมริกาเนี่ยมีจำนวนมาก ในที่จะทำให้เราสามารถเลือก คัดสรรเอาบริษัทหรือว่าหุ้นดีๆเนี่ย มาเข้าเป็นอยู่ในพอร์ตของเรานะครับ แล้วก็บริษัทที่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่ จะบริหารด้วย วิธีการบริหารที่เป็นลักษณะของเป็นมืออาชีพ แล้วก็ค่อนข้างจะมีกฎระเบียบชัดเจนของ คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ที่อเมริกา เพื่อป้องกันการทุจริตหรือว่าการโกง การคดโกงในในในบริษัท ที่จดทะเบียนในอเมริกา ในตลาดทรัพย์อเมริกานะฮะ อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถเชื่อมั่นได้ว่าการดำเนินงาน เป็นไปอย่างมีธรรมาธิธรรมาภิบาลนะครับ โอเค อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับหุ้นที่ ในตลาดอเมริกาเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ สองประเภทนะครับประเภทแรกก็คือหุ้นที่เน้นเติบโตไม่มีเงินปันผลมักจะเป็นบริษัทที่เกิดใหม่ แล้วก็ ยังต้องการที่จะเร่งการเติบโตหรือการขยายกิจการของบริษัทนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเช่นบริษัท Airbnb บริษัท Nvidia บริษัท ที่เป็นลักษณะของอย่างเช่น Meta ที่เป็นเจ้าของ Facebook นะครับอันนี้ก็จะเน้นเรื่องของการขยายกิจการก่อนที่จะ ในระยะยาวเนี่ยค่อยมาปันผลนะครับอันนี้ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะไม่มีปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเนื่องจากผลกำไรต่างๆ ก็จะนำไปขยายกิจการทำให้มูลค่าของกิจการสูงขึ้น ราคาหุ้นก็จะสูงขึ้น นักลงทุนที่ สะสมหุ้นนี้ไว้ก็ จะมีส่วนต่างราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ อันนี้คือหุ้นเติบโตนะครับ ประเภทที่สองคือ หุ้นปันผล เน้น การจ่ายเงินปันผลที่ต่อเนื่องนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะของ การนำเอาผลกำไรมาจ่ายให้กับ จ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้น เอ่ออย่างที่ผมบอกก็คือ มีบางบริษัทเนี่ยจ่ายเงินปันผลทุกเดือน จ่ายเงินปันผลทุกไตรมาส และ มีการขึ้น เอ่อเปอร์เซ็นต์การจ่ายเงินปันผลเนี่ย ตามแต่ ช่วงที่ ผลประกอบการของบริษัท ได้ ได้ ได้ออกมาค่อนข้างจะดีนะครับในอเมริกานะครับ หุ้นปันผลเนี่ยบางส่วนเนี่ยก็จะมีลักษณะของเป็นไฮบริด มีการจ่ายเงินปันผลด้วย และราคาหุ้นก็สูงขึ้น ด้วยอย่างรวดเร็ว ลักษณะคล้ายๆกับ หุ้นเติบโตเลยนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ คืออย่างเช่นบริษัท Microsoft เนี่ยจ่ายเงินปันผล แต่อาจจะจ่ายเงินปันผลน้อย แต่ว่า ราคาหุ้นของบริษัทเนี่ยเติบโตค่อนข้างจะสูงนะครับ ในอัตราเร่งที่ค่อนข้างจะสูง นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างหุ้นที่อยู่ในแต่ละประเภทนะครับ หุ้นเติบโตก็อย่างเช่น Amazon Airbnb Meta Google แล้วก็ Nvidia เอ่อ Tesla นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหุ้นเติบโต หุ้นสายปันผลเนี่ยก็จะอย่างเช่น Microsoft เอ่อ Pepsi เอ่อ Broadcom นะครับ พี แอนด์ จี AbbVie เอ่อ แล้วก็ตัว Visa นะครับ Apple แล้วก็ Mac แล้วก็ Cat Caterpillar นะฮะ อันนี้ก็เอ่อ แล้วก็ Coke Coca-Cola กลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการการจ่ายเงินปันผล และมีการจ่ายเงินปันผลอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะยาวนะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอ่อ เลือกลงทุนได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนและความถนัดหรือว่าความสนใจนะครับ ว่าต้องการผลตอบแทนในระยะยาวในรูปแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็จะ ผสมผสมกัน ตอนนี้เนี่ยสัดส่วนการ ถือหุ้นปันผล จะอยู่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นเติบโตอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะเน้นในในในกลุ่มเติบโต แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำกำไรในส่วนที่ ในหุ้นเติบโตเนี่ย เอ่อเอามาเพื่อที่จะมาเก็บหุ้นปันผลอีกต่อหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้การสะสมหรือว่าการทบต้นทบดอกของ เอ่อมูลค่าของพอร์ตเนี่ย สูงขึ้นนะครับ อย่างรวดเร็วด้วยนะฮะ อันนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปคือ ถ้าเราสะสมหุ้น ปันผล ได้มากพอ เราจะสามารถที่จะรับผลตอบแทนในลักษณะของเงินปันผลเนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่อง เป็นประจำทุกเดือน อย่างเช่นในตารางนี้เนี่ย จะมีการถือหุ้นจำนวนสามตัว และแต่ละตัวเนี่ย มีการ ปันผล อย่างเช่นหุ้นหุ้นตัวแรกเนี่ยปันผลเป็นรายไตรมาสนะครับ ปันผลเดือน มกรา เดือนเมษา เดือนกรกฎา และเดือนตุลานะครับ หุ้นตัวที่สองปันผลเดือน กุมภาแล้วก็ปันผลเม พฤษภานะครับแล้วก็ กรกฎาแล้วก็ไปปันผลอีกทีคือเดือน พฤศจิกายนนะครับแล้วก็หุ้นตัวที่สามเนี่ยปันผลช่วงเดือนมีนาแล้วก็กุมภา มิถุนา และกันยาแล้วก็ไปปันผลอีกทีคือเดือน ธันวานะครับ สรุปแล้วเนี่ยถ้าเราถือหุ้นสามตัวนี้แล้วมีการจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ เป็นรายไตรมาสในลักษณะนี้ เราจะมี ปันผลออกมาให้เราได้ทุกเดือน แล้วถ้าเกิดในระยะยาวเนี่ยเรายังสามารถที่จะเอาเงินปันผลที่เราได้มาเนี่ย เอ่อเข้าไป reinvest เข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มเพื่อที่จะทำให้เกิด การทบต้นทบดอกของ หุ้นและ อัตราการจ่ายเงินปันผลออกมานะครับ เมื่อเราซื้อโดยเอาเงินปันผลไปซื้อเราก็ได้หุ้นเพิ่ม แล้วก็ทำให้การจ่ายเงินปันผลในครั้งถัดไปเนี่ย ก็จะมี การ ได้เงินปันผลมากขึ้นด้วยนะครับเป็นลักษณะของทบต้นทบดอกที่เขาเรียกว่า snowball effect นะฮะ แล้วเราสามารถที่จะไปเค้นหา หุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผลในในในลักษณะของ จ่ายเงินเป็นจ่ายเงินปันผลเป็นรายเดือนนะครับอย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างที่ผมลงทุนอยู่ตอนนี้ก็คือหุ้น หุ้นโอนะครับ Realty Income นะครับอันนี้เดี๋ยว ผมจะเอา หุ้นตัวนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ทราบข้อมูลแล้วก็ดูพื้นปัจจัยพื้นฐานประกอบไปด้วยรวมถึง งบการเงินนะครับเพื่อที่จะดูว่า มีความแข็งแกร่งทางด้านพื้นฐานหรือไม่นะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยเหมาะสมในการเข้าซื้อ ในช่วง เวลาต่างๆอย่างไรนะฮะ โอเค สิ่งที่ ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ย ในในในการลงทุนหุ้นอเมริกานะครับผมจะใช้อยู่สู่สอง สองแอปพลิเคชันหลักก็คือมีเครื่องมืออยู่สองตัวก็คือแอป Dime อันนี้เนี่ย ผมเนี่ย ใช้แอป Dime ในการซื้อหุ้นอเมริกา ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อ หุ้นได้ทุกๆในในเงินเริ่มต้นเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ เวลาได้รับเงินปันผลมาเนี่ย ก็จะเข้าที่แอป Dime โดยตรงเลย เป็นหน่วยเป็น ยู เอส ดี นะฮะ เป็น เป็น เอ่อ เป็นดอลลาร์นะครับ สอง เอ่อ ก็คือจะใช้ตัว TradingView อันนี้เนี่ย TradingView เนี่ย เราสามารถใช้งานฟรี เราไปสมัครได้ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สมัครฟรี แล้วก็เราสามารถที่จะเอามาใช้ดูงบการเงินของหุ้นรายตัวแต่ละบริษัทนะครับ รวมถึงเราสามารถที่จะดูกราฟในเชิงเทคนิคเพื่อที่จะดูช่วงเวลาในการเข้าสะสมหุ้นนะครับ อันนี้ทั้งสองตัวเนี่ย ทั้ง Dime และก็ TradingView เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เพื่อที่จะทุกคนสามารถที่จะเข้าไปสมัครใช้ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียเบื้องต้นนะครับ ในการลงทุนหุ้นอเมริกาเพื่อที่จะสร้างพอร์ต เอ่อ ได้รับเงิน เอ่อ ได้ ได้รับผลตอบแทนในระยะยาวนะครับ เอ่อ ใน ในคลิปถัดไปหรือว่าในไลฟ์ถัดไปเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเอา เอ่อ วิธีการเข้าซื้อหรือวิธีเทคนิคต่างๆ หรือการเอาตัวหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆ ได้ดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความน่าสนใจแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Apple Amazon หรือ เอ่อ บริษัทหุ้นโอที่ ที่ ที่ผมบอกไปก็คือ เอ่อ มีการจ่ายเงินปันผลออกมาทุกเดือน เอ่อ อย่างเช่น Pepsi ก็จ่ายเงินปันผลออกมาทุกๆไตรมาส และจ่ายเงินปันผลมาแล้วไม่น้อยกว่า สี่สิบห้าสิบ ปี อันนี้เราทำให้เราสามารถมั่นใจได้ว่าเราจะสามารถสะสมหุ้นเหล่านี้เพื่อที่จะได้รับเงินปันผล และมีส่วนเติบโตของราคาของหุ้นในระยะยาวได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้มาชมตอนไลฟ์ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ